สวัสดีครับ นี่คือต้นเหลืองปิยธรนะครับ กำลังออกดอกพุ่มสวยงามมากครับผม สวยเลยครับ ออกเต็มต้นเลยครับ ดอก ร่วงลงมาก็สวยบนพื้นนี่นะครับ เหลืองปิยธรนะครับ ต้นเหลืองปิยธร กำลังออกดอกเต็มต้นเลยครับ สีเหลือง สีเหลืองอ่อนๆนะครับ สวยงามมากครับผม นี่มีอยู่ต้น มีสองต้น อีกต้นหนึ่ง ก็เริ่มออกดอกเหมือนกัน นี่คือต้นมะขามครับผม ต้นมะขาม สวยเป็นพุ่มสวยเลยนะครับ มีเหลืองปิยธรอีกต้นหนึ่งนะครับผม เหลืองต้นเหลืองปิยาธร
นะสวัสดีครับ
ถ่ายนี่
ถ่ายอะไร
เหลืองปิยธร ต้นเหลืองปิยธรเนี่ย
อ๋อ
กำลังออกดอกเต็มที่เลยนะครับ
หล่นดีจังนะ
นะ อ๋อ อันนี้หน้าของเขานะครับ ออกดอก
ครับ
ไม่มีใบเลยฮะ มีแต่ดอกนะ
เหลืองยัง
เหลืองดี เหลืองดีจัง ต้นนี้คือต้นเหลืองปริยาธรนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ เหลืองปริยาธรไม้มงคลครับผม สวยงามมากครับ ดูดอกเขานะครับ ดอกสีเหลืองสวย แต่ดอกไม่มีกลิ่นหอมนะครับ แต่มีแต่ความสวย
มีอยู่ต้นเดียว
สวยสด สวยสดเลยครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องครับ